สวัสดีตอนเช้าเลยนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ พ่อแม่ใจดีใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ นี่คือคะแนนนะคะ ส่วนแบ่งของคุณยายบัวทองนะคะคุณพี่คุณแม่จ๋านะคะแม่ควานป้อนให้คุณพี่คุณแม่ใจดีใจบุญทุกๆท่านแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกคะแนนทุกกำลังใจทุกยอดไลค์ทุกยอดแชร์นะคะ ที่แวะมาเมตตาน้องช้างทั้งสี่เชือกของแม่ควานนะคะคุณพี่คุณแม่จ๋านะคะ มาช่วยสะสมคะแนนนะคะ เติมคะแนนนะคะ ไว้ให้พ่อควานนะคะ ซื้อต้นสับปะรดให้สวนสับปะรดให้น้องช้างนะคะ แล้วก็ให้พ่อควานนะคะ เติมน้ำมันรถไปตัดหญ้าให้น้องช้างนะคะคุณพี่คุณแม่ขานะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ นี่นะคะแม่ควานป้อนให้แล้วนะคะ นี่คือคุณยายบัวทองนะคะ คุณยายบัวทองของเรานะคะ คุณพี่คุณแม่จ๋านะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะคะ คุณพี่คุณแม่จ๋านะคะ เดินทางไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะทำการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนนะคะ ขอให้ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเลยนะคะ หลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินล้านเลยนะคะ สุขทั้งกายสุขทั้งใจนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญเลยนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะแม่ควานอาจจะเอ่ยชื่อเอ่ยนามไม่หมดทุกท่านนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าแม่ควานก็ขอ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดตามกด subscribe ให้แม่ควานด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคะแนนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คุณยายออกัสและก็น้องจันเจ้าต่อเลยนะคะ สวัสดีนะคะ